แต่ว่าเพิ่นก็แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ ดีนะคะ
ปุ้ย พี่น้องพู้นน่ะ
มันยังรอดค่ะ ยังบ่ทันเคยเจอเลย บ่ มีแต่ไปแล้วก็แข็งแรงค่ะ
นี่ตัวนาเจ้า
เขาก็เอาจังซี่เลย
โอ้ อันนี้คือเฮาบ่ได้เน้นว่าเฮาเอามาเพาะเนาะค่ะเนาะ เฮาเน้นเอามาขุนขายนะคะ
เห็นบ่คะ กล่องประมาณนี้นะคะ เฮาสิใส่ได้ประมาณบ่เกิน 3 โลนะคะ มันจังสิบ่ทับกัน
พี่นิดเฮ็ดหยังคะนี่
สิมาตักปลาไหลค่ะ ตักปลาไหลส่งนะคะ
โอ้ เวลาลูกค้าสั่งก็มาตักเอาสดๆ แบบนี้เลย
แม่นค่ะ
เอา บัดเฮาส่งจั่งใดเพิ่นบ่ตายบ่คะ ในกล่องนี่
อ๋อ บ่ตายค่ะ ส่งไปในกล่อง เฮาเจาะฝาข้างบน เฮาก็เอาจอกเอาแหนใส่ค่ะ ส่งทางไกลได้เลยค่ะ
โอ้ เอา เพิ่นอยู่ได้แบบ 3 มื้อสิบ่เป็นหยังเลยบ่คะพี่
บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยัง อาทิตย์หนึ่งยังบ่เป็นหยังเลย
โอ้ อาทิตย์หนึ่งก็บ่เป็นหยัง
ถ้าไปโดนๆ เฮาก็ทุบบักหอยใส่ไปนำค่ะ
เอาอาหารไปให้พร้อม แม่นค่ะ โอ้ย
นี่
โอ้ อันนี้รุ่นผสมเลยแม่นบ่คะนี่
แม่นค่ะ อันนี้มันฮูใหญ่โพดค่ะ เฮาหาตะแกรงที่เฮาตักบ่เห็นนี่ มันจะเป็นรุ่นฮูเพิ่นสิใหญ่โพดเนาะค่ะเนาะ ถ้าคัดไซส์เฮาก็จะมีของแบบเป็นพวกนี่แหละค่ะ ไว้ถ้าคัดไซส์ แต่ตัวนี้น่าจะใหญ่โพด
ตัวใดตัวน้อยก็คือหลุดออกไปเลย
แม่น เฮาจะเอารุ่นใดรุ่นใดจังซี่นะคะ ต้องมีตะแกรง
ค่ะ โอ้ ตักเอาแบบนี้เลย
แม่นค่ะ นี่ล่ะ ค่อยๆ ตักส่วนเอาจังซี่ล่ะค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ ถ้าเฮาคัดนี่ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะจังซี่ล่ะ
โอ้ ก็ปล่อยให้เพิ่นออกไปเลย
แม่นค่ะ แต่ว่าอันนี้เฮาเอาเบิดซะ
เออ ค่ะ
เอารุ่นรวม รุ่นใส่รวมซะค่ะ
โอ้ รุ่นใส่รวมนะคะ
ใส่พี่น้อง รวมค่ะ
บัดนี้ในนี้เฮาได้ใส่น้ำบ่คะพี่นิด
ใส่นิดนึงค่ะ ใส่ประมาณครึ่งแก้วได้ค่ะ
โอ้ ครึ่งแก้ว จอกแหน
แม่นค่ะ เอา
บักหอย
เอาจอกใส่ค่ะ ถ้ามันคิดว่ามันนานก็เอาบักหอยใส่ไปนำ แต่บ่จำเป็นหรอกค่ะ
โอ้ คิดว่าคงไม่นาน พี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคน <laughs> โอ้ย เจ้าแม่ปลาไหลอีหลีเลยค่ะพี่น้องนี่
อันนี้ขายสิเบิดแล้วเด้ค่ะ
โอ้
ขายเบิดไปหลายรุ่นแล้วค่ะ เฮารับซื้อจากชาวบ้านมาเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้ พี่น้อง นี่ วิธีการตักปลาไหล แล้วก็ส่งเนาะค่ะพี่น้อง บึ้ย นี่ตักแบบนี้
โอ้ย เสียดายเด้ อันแนวตักอันนั้นมันอยู่ใส่ดอก มันห่างอะนะค่ะ ตัวนี้มันห่าง
ค่ะ ถ้าจับเอาสิมาจับทีละโตก็ โอ้ย เบิดมื้อ <laughs> เบิดมื้อสิได้จักโต
อันนี้มันก็เป็น มันจะมีอีกอันนึงรูมันไอ้นี่อยู่
มันนี่ดิ
อันนี้ตะข่ายนี่ระบบปิด ระบบแบบบ่มีสิทธิ์เลือก
ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ
เออ ตักได้ตัวใดก็คือตัวนั้นเลย
ตัวยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะคะ
ปุ้ย พี่น้องพู้นน่ะ
มันยังหลอด
มึงค่ะ ตักออกมามึง
นี่ค่ะ
มึงสิพามึงพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยว เอาอาหารออกก่อน เนี่ย เพิ่นกินบ่
โอ้ เพิ่นก็เจาะกินเนาะค่ะเนาะ
กินของเพิ่น
ทับ รังเจ้าทับ
ฮะ
รังเจ้าทับปลาไหล
โอ้ รังทับปลาไหล
ทับดอก
โอ้ เอารังเข้ามาแนวนี้เพิ่นก็ลอยน้ำได้เลยเนาะค่ะเนาะ ไข่บักหอยเชอรี่ก็มีพี่น้องเนี่ย
ไข่บักหอยมันตกลง
พี่นิดคะ เคยแบบว่าเจอประสบการณ์ส่งปลาไหลแล้วตายกลางทางจังซี้บ่คะ
ยังบ่เคยเจอเลยค่ะ
บ่ทันเคยเจอเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ ยังบ่ทันเคยเจอเลย บ่ มีแต่ไปแล้วก็แข็งแรงค่ะ
นี่ตัวหน้าเจ้านี่กระเบื้องแผ่นตัวหน้าเจ้า
เลี้ยงง่าย ขายไว ส่งง่าย
ค่ะ คนเพิ่นซื้อไปขุนนั่นนะค่ะ เพราะว่ากว่าเฮาสิไปเพาะไปหยังเนาะ เฮาบ่เก่ง เฮาก็บ่สามารถสิไปเพาะได้นั่นนะค่ะ
ค่ะ
เฮาก็เอาจังซี่เลย
โอ้ อันนี้คือเฮาบ่ได้เน้นว่าเฮาเอามาเพาะเนาะค่ะเนาะ แม่น เฮาเน้นเอามาขุนขายนะคะ
เห็นบ่ค่ะ ตัวนี้จังซี่ มันเป็นแผล เฮาอย่าเอาไป อาจจะโดนกระทบกระแทก เขาเลื่อยไปแล้วเขาไปโดนบาดโดนหยังซี้นะคะ เพราะว่าในนี้เฮามีเปลือกบักหอยนำ
โอ้ เผื่อเลื่อยๆ ไป ไปถืกเปลือกบักหอย ถืกกระเบื้องจังซี่ก็บาดเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ นี่ค่ะ ตัวละ 15 20 ค่ะเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
โอ้ โอ้ บัดคนส่งเขาก็สิบ่ว่าอีหยัง เหยือบหยาบเหยือบหยาบอยู่ในกล่องบ่ <laughs> สิว่าเนาะค่ะเนาะ หรือเพิ่นสิเงียบเลยบ่ค่ะ เวลาเพิ่นอยู่ในกล่อง
บ่ เพิ่นบ่อันนี้เด้ค่ะ
นิ่งเลยจังซี่บ่ค่ะ
พูดถึงถ้ามันบ่หลายนะคะ เพิ่นเอาส่วนหน่อย เฮาก็อัน ปลาอันนี้เอาไปใส่บ่อ ทีนี้หมด
โอ้ย พี่น้อง อันนี้คือรุ่นขุนนะคะ พี่นิดคะ รุ่นรวมนี่ ได้ตีราคาบ่คะว่ารุ่นรวมนี่ราคาเท่าใดจังซี่นะคะ
เฮาบ่ได้ขายเป็นกิโลนะคะ อ๋อ เฮาจะขายเป็นแบบว่า เป็นโตไปโลดล่ะค่ะ ตัวละ 20 ตัวละ 15 แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าจะมักตัวใดราคาเท่าใดเฮาก็สิตีให้ค่ะ
แต่ถ้ารุ่นใหญ่นี่ก็อีกราคาหนึ่งแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ รุ่นใหญ่ขาย 300 เลยค่ะ พ่อแม่พันธุ์ 350 เลยล่ะค่ะ
โอ้ พ่อแม่พันธุ์ 350 ค่ะพี่น้อง
บ่เข้าไปบ่
แม่น แต่ส่วนมากเฮาขายเป็นโตดีกว่า ไปฮอดลูกค้าสั่งมันจังบ่มีปัญหาค่ะ บางทีมัน ไปจังซั่นจังซี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปัญหามันจะเกิด
โอ้ พี่นิดคะ การเบิ่งเพศปลาไหลนี่เบิ่งจังใด
เพิ่นว่าปลาไหลมันมีสองเพศในตัวเดียวกันค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าปลาไหลใหญ่ไปแล้วเริ่มมันจะกลายจะเป็นปลาไหลผู้นะคะ ค่ะ แต่ถ้าโตส่ำ 2 ขีด 3 ขีดจังซี่ เพิ่นว่ามันจะเป็นสองเพศในตัวเดียวกันค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ เนี่ย ค่ะ
พี่นิดคะ บัดนี้ ว่าสิว่าหยังลืมหมดเลย เห็นอันปลาไหลตัวใหญ่ๆ อันเลื้อยขึ้นมาลืมเลย
นี่ค่ะ นี่เห็นบ่คะ ให้เบิ่งเนาะ นี่เห็นฟองหยังบ่คะ เขาเป็นเมือกแม่นบ่คะ เมือกเขาแม่นบ่เนี่ย
ค่ะ
ไปฮอดต้องไปล้างดีๆ เลยค่ะ ต้องไปใส่ตะกร้า ไปใส่ผ้าแยงสิล่ะ ถุงแยงสิล่ะเอาน้ำราดออกดีๆ
ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเฮาไปเทลงพื้นบ่อสิแล้ว ถ้ายังเป็นฟองเป็นอันนี้อยู่ กะให้เอาถ่ายน้ำออกค่ะ หาไดโวไปดูดออกนะคะ
ค่ะ โอ้ ในนี่ประมาณจักกิโลค่ะพี่นิด
ที่นี่สิบ่ 3 โลอยู่บ่ค่ะ ไปชั่งเบิ่งก่อน สิเกินอยู่บ่ บ่แน่ใจคือกัน
โอ้ สุดยอด
ถ้าตัวใหญ่หลายอยู่ในตัวน้อยมันก็จะกัดกันนะคะ มันจะกัด
โอ้ หมายถึงตัวใหญ่ก็ยังกัดตัวน้อยอยู่
5 โลพุ่นตัวนี้
5 โล
กว่า
ว้าย อุ้ย ไม่ร้องได้ยังไง
เมื่อกี้นี่ 5 โลกว่าเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ เมื่อกี้นี่ค่ะ
อันกระเบื้องถืกเพิ่นนี่ก็เป็นตาอันนี้อยู่เด้ค่ะ
เป็นตาบาด แต่อันนี้ยิ่งมาก อันนี้
แม่น ดู แม่น
ยังเป็นห่วงอยู่ค่ะ
คุณน่ะพี่น้อง ตักเอา โอ้ ตักเป็นตาม่วนเด้
งุ้มไว้ และลูกค้าเพิ่นมาค่ะ เพิ่นอยากได้เพิ่นก็จังซี่แหละ ก็ต้องคอยมาตักให้ นี่มื้อแลงนี่อาจจะบ่กินฮอดอาหารจักมื้อ
โอ้ เพราะว่าเฮากวนเขาหลายจังซี่บ่ค่ะ โอ้ กวนเพิ่นหลายอารมณ์บ่ดี ข้าวก็บ่กิน
ตื่น
เออ โอ้ พี่นิดคะ แม่นทับบ่คะนั่น นั่นๆ เอาขึ้นเนี่ยค่ะ ทับเพิ่น โอ้
นี่แหละ จังว่าเป็นหยังทางเทื่อเพิ่นตาย เพิ่นกิ้ว เพิ่นอันนี้ไปนะ
ค่ะ
ดิ้นออกได้ก็ออก ถ้าตัวน้อยๆก็บ่มีแฮงฮอดสิ
พี่นิดคะ แต่ว่าบ่อนี่เอาอยู่แม่นบ่คะ บ่ออกบ่หยังเนาะค่ะเนาะ
ถ้าเฮาใส่ในกระเบื้องสิ เขาจะบ่ออกเลยค่ะ เขาสิซ่นอยู่ในนี่เลยค่ะ
โอ้
แต่ถ้าน้ำหลายๆนี่โดดออกแท้แน่นอนเลยค่ะ
โดดเลย
แม่นค่ะ บ่อซ้ำนี่เอาบ่อยู่แล้วค่ะ บอกไว้เลย ถ้าใส่น้ำอันให้เขาโดดออกได้ เขาโดดออกแต่น้ำหลายค่ะ
โอ้ เอา
ต้องหาที่ให้เขาอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
เอาพี่นิด เราบ่อพะยางหนูนั่น อันเมตรหนึ่งบ่ค่ะ
แม่น เมตรหนึ่งอยู่
มันสิอยู่บ่ล่ะค่ะ
อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ต้องหาอันผ้าสแลนดำจังซี่ล่ะค่ะ ปิดข้างบนไว้ค่ะ
โอเคเลย
เพิ่นเผือก เผือกแล้วเพิ่นก็จะตาย เผือกแล้วเพิ่นก็จะตาย
เริ่มใบแข็งแล้วก็ตาย เพราะว่าเดี๋ยวดอก
เป็นหยังจะเป็นจังซี่ เพราะว่าเพิ่นสิเลี้ยว กล่องประมาณนี้นะคะ เฮาสิใส่ได้ประมาณบ่เกิน 3 โลนะคะ มันจังสิบ่ทับกันค่ะ หรือประมาณ 30 ตัวถึง 50 ตัวค่ะ
30 ตัวถึง 50 ตัว
ใช่ค่ะ เฮาก็เจาะฝาด้วยค่ะ อันนี้เพิ่นเจาะใหญ่เนาะ อันนี้เพิ่นเจาะใหญ่โพดเด้อค่ะ
ค่ะ
เฮาเจาะอย่าให้ปลาไหลน่ะ เฮาน่ะ ออกได้
เนี่ย อันนี้สิบ่ออกบ่คะ
บ่ออกหรอกค่ะ
เพิ่นดอก มันจะเพจ
ไปบ่ไกลนะคะ
ค่ะ
เพิ่นใส่ไม้เจาะเนาะค่ะ นี่ประมาณนี้ล่ะ เฮาก็เอานี่ล่ะใส่ค่ะ
สาวน้ำยืน
เอาพวกของพวกนี้ใส่ค่ะ ให้มันมีฮากติดไปเนาะ ใส่น้ำนิดนึง พอให้โตเขาลื่นนะค่ะ
ค่ะ
ฝาเลยค่ะ
ฝาก็เจาะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
เจาะประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่หูหน่อยๆนี่จังซี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปได้ค่ะ
บ่เกิน 3 กิโล บ่เกินประมาณ 50 ตัวเนาะค่ะ
ค่ะ ประมาณ 3 กิโลเนี่ยใส่ได้ ค่ะ ส่งง่ายอยู่หรอกค่ะ ปลาไหลไปได้ทั่วทิศค่ะ
ไปได้ทั่วประเทศ
จังหวัดทั่วประเทศค่ะ
นึกว่าทั่วโลก ตกใจเบิด
ทั่วโลกจะไปหรอ ค่ะ ประมาณนี้
แม่มันคือสู้ข้อมันหายใจ
เขาสู้ข้อ หายใจเขาขึ้นมา น้ำมันไม่ได้
ตัวนี้รุ่นใหญ่บ่ครับ นี่เขาต้องทุบแนวนี้ มันแตกเลย
ยังห่างยังติดตกน้ำ
ไปใส่ยังไง คือได้หลาย ว่าเปลี่ยนจั่งใดคือหลาย
ไม่ได้ตายนะ